กราบสวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะวันนี้เราเพิ่งได้ไคโดมาอยากจะมารีวิวให้ดูแต่ตอนแรกรีวิวไปแล้ว แต่คลิปมันเสีย เนาะคลิปมันเสีย เฮ้ยเอ้ยโหมดโซโล่คุณผู้ชม เล่นโหมดโซโล่ดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่า จะได้รีวิวเยอะขึ้นคุณผู้ชม เพราะตอนแรกเราลองไปเล่นโหมดอีกโหมดหนึ่งมาแล้วคุณผู้ชมแล้วอีกโหมดหนึ่งมันได้รีวิวยากคุณผู้ชมเพราะว่ามีคนอื่นมาฆ่าเราตลอดเลย ก็เลยอยากจะมารีวิวโหมดนี้ดีกว่า เพราะว่าโหมดนี้มัน อ่ะก็นั่นนะมันคือมัน ไป มารีวิวไคโดนะคุณผู้ชมนะ เพราะมันตัวใหม่ที่เราเพิ่งสุ่มได้คุณผู้ชมเราสุ่มครั้งเดียวนะคุณผู้ชมไม่ใช่สุ่มสิบครั้ง สุ่มสิบครั้งปกติโอกาสออกมันค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมแต่ว่าเราสุ่มครั้งเดียวโอกาสออกมันน้อย แล้วก็ออกด้วย เวฟที่หนึ่ง ไอ้ทีเดียวก็ตายแล้วไม่ต้องอะไรเยอะ ปุ๊บฟ้าฟ้าเรียบร้อยทำตาย เราจะเราจะตีมันจะกว่าจะถึงตัวได้เก่งๆคุณผู้ชม เพราะว่าถึงตัวเก่งๆมันจะมันจะอุ้ยเดี๋ยวได้ได้เพชรเลยเนี่ย พี่นี่ก็พามนี่ก็ฟาร์มเพชรได้ดิ ล็อกหมดในเรื่องคุณผู้ชม เดี๋ยวจะรีวิว skin เดี๋ยว skill แรกให้ดูก่อนนะคุณผู้ชม ไม่ต้องไม่ต้องอ่านฟังเนื้อเรื่องเราดูเราดูจบแล้วจะดูไม่จบดียังไม่จบนะวันเนื้อเรื่องลืม ดูเกือบจบแล้วแล้วกัน นอนเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะใช้ skill ที่หนึ่งให้ดูกับตัวนี้คุณผู้ชม เพราะ skill ที่หนึ่งมันแรงมาก แต่ว่าแรงมาก แต่ทีนี้โดนทีเดียวก็น่าจะร่วงแล้ว ไอตัวเมื่อกี้แค่ฟันหนึ่ง สองทีก็ตายแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วมันมีใครมาเพิ่มเนี่ย มีคนเพิ่มได้ไงคุณผู้ชมเรางง เอาอยู่ดีว่ามันอยู่โหมดนี้ได้ไงคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราใช้ skill ที่หนึ่งโชว์เลยดีกว่า skill ที่หนึ่งคุณผู้ชม มันคือการแปลร่างเป็นมังกรแล้วพ่นไฟออกไปคุณผู้ชมนะมันเท่มากเลย ไปดึงตรงนู้นไปดึงตรงนู้น เพราะมันดึงได้จุดหลายจุดแล้วอะเรา เราจะหันกับที่เดิมทำไมกล้องมันหันเองอะ ไปอันตีคุณผู้ชม แปลร่างเป็นมังกรแล้วก็พ่นไฟขึ้นฟ้าคุณผู้ชม แล้วก็ตกมาเป็นลูกลูกบอลไฟคุณผู้ชมเข้าใจไหม เกม ไอโอเคลูฟี่เพื่อนเรา ไอ้นี่โดนทีเดียวว่าน่าจะร่วงแล้ว ลูกป๊ะ ป๊ะ ตัวแซด ไหนใครวะมันห้าวห้าวห้าวเหรอ ร่วงร่วงคุณผู้ชมเราตีแค่สามทีก็ร่วงแล้ว โมโหอ่ะโมโหโมโห โอ้โหตอนนี้เราแบบเกรี้ยวกราด เราโมโหแล้ว ชนะ จะได้เห็นได้ว่าสอง skill นี้ค่อนข้างที่จะดีนะคุณผู้ชม หลังจากรีวิวเสร็จแล้วก็จะมาตีโหมดเนื้อเรื่องคุณผู้ชม เราจะมาตีโหมดเนื้อเรื่องจนกว่าจะถึง รู้สึกว่ามันมีมันมีถึงตรงไหน ที่เราน่าจะเสร็จนะ ที่เราพอทำได้ในคลิปนี้นะก็น่าจะเป็น ปลดล็อกเนื้อเรื่องของ เราตีถึงซักเอิม ถึงเนื้อเรื่องของบาร์กี้แล้วกันคุณผู้ชมน่าจะเกินพอเนื้อเรื่องของบาร์กี้ ไปคุณผู้ชม ดวลกับตัวนี้เลย ขอหนึ่งหนึ่งขอหนึ่งหนึ่ง ไม่ต้องมีทีมเมื่อกี้แล้วทีมเมื่อกี้มันยุ่งยากขอหนึ่งหนึ่งเลยตอนเนี้ย โอเคได้หนึ่งหนึ่งสักที ไม่กระบองแบบคล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกันเลย ผมผู้ชมเกือบล่วง อันตีไปอีกทีนึง ตายผู้ชม ไม่ตีง่ายนะผู้ชมตีตีง่ายถ้าเกิดมีตัวละครเก่งๆอะตีง่ายถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่มันแตกกากกากไกลๆเนี่ยก็ไม่น่าไม่ตีผู้ชม ถ้ากากไกลๆไม่น่าไม่ตีเพราะว่ามันจะตียาก อ๋อถ้าเกิดว่ามันครบสามอันคือจะได้จะได้เพชรเหรอถ้าครบสามอันโอเคได้ ถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้เพชรง่ายกว่าเป็นแบบทีมเมื่อกี้ ถ้าเป็นทีมแบบเมื่อกี้มันไม่ต้องไม่ต้องอ่านในเรื่องเราดูจบแล้วไง ดูเกือบจบแล้วอะ ตอนนี้กากตบอีกเดี๋ยวก็จะต้องแล้วไปคุณผู้ชมไปต่อเลยยาวๆกว่าจะถึงเรื่องของมาร์กี้คุณผู้ชมหนึ่ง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  หนึ่งหนึ่ง please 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 โอเค ก๊อกคอรอเลย ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนั้นนะ รู้อนาคตตัวเองดี เมื่อไหร่แกก็ โดนนันตี โอ้อีกสักทีนึงเอ้ยไม่โดนมันมีมันมีโล่มันมีโล่ อ๋ออยู่ดีมันขาดใจตายเฉยเลย เอ้า แต่มันหัวใจวายตายคุณผู้ชมมันโดนท่าเมื่อกี้ไปมันหัวใจวายตายเลย มันมันมันฟาร์มเพชรง่ายมากคุณผู้ชมโหมดเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเล่นเนี่ยได้เพชรเยอะๆก็ต้องมาฟาร์มโหมดนี้คุณผู้ชม ไม่ชอบอ่านเนื้อเรื่องอยู่เนาะ เห็นอาซันบอกว่าตัวนี้มันดีนะคุณซันเออคุณซันนั่นแหละไม่ใช่อาซันเพราะว่าปกติผมต้องเรียกคุณซันว่าอาซันเพราะว่า เขายศสูงกว่า แม่เขาอายุเยอะกว่าไงแม่เขาอายุเยอะกว่าแม่ผม ไอ้ตรงนี้งั้น นะ
世界一の戦力を見せてやる。
หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่ง ถ้าหนึ่งหนึ่งก็คือเอ้ยไอ้สองหนึ่งว่ะ สองหนึ่งก็ง่ายอยู่ดีถ้านับจริงๆนะ ไอดีเก่าเรา มันกากกว่านี้ไอดีเก่าอะ ไอดีเก่าเราเนี่ยคือแบบมันแบบ ไอดีเก่าของผมเนี่ย ผมมันไม่ชินปากนะไอดีเก่าของผมนะมันจะมีตัวกากๆเยอะมากตายแล้วโดนหัวไปทีนึง เฮ้ยมันเล่นง่ายนะโหมดนี้เล่นง่ายมากนะ ถ้าเกิดมีตัวเก่งๆอันนี้ไม่ต้องมีตัวไคโดก็ได้เล่นเอาเอาตัวพวกไอ้นั้นก็ได้ก็ได้ เอิม เอาตัวน่ะไอตัว เยสีไม่ก็ลูฟี่ธรรมดาก็จริงก็น่าจะตีได้นะ มาเนื้อเรื่องของโซโลมาถึงแล้ว อีกไม่นานก็จะถึงเนื้อเรื่องบาร์กี้แล้ว นวลต่อ ต้องนวลกับโซโลโซโลง่าย เพราะตัวมันเป็นตัวไก่อยู่ต้องรอตัวเก่งกว่านี้มันจะเล่นยากมากขึ้น โอเคมาแล้วผู้ชม
世界一の戦力を見せてやる。
เป็นทีมอีกแล้วไม่ชอบแบบทีมเลยไม่ชอบเลย
さて、一戦交えようか。
มาเป็นคณะเอามาเป็นคณะ ไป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 ทุกคนทุกคนไปไป เดินสิเฮ้ยเดินเดินเดิน เออป้าดึงไปป้าดึงไป ลูฟี่ไปดึงลูฟี่ไปดึง ลูฟี่ดึงสิเฮ้ย ตายไปนะตายไปตายไป แบบทีมันฟาร์มยากอ่ะจะไม่ใช่ฟาร์มยากมันไม่ใช่ฟาร์มนี่เขาเรียกว่า มันเอาเพชรยากอ่ะคะแนนมันขึ้นยากอ่ะ เข้าใจไหม แล้วรอดึงทำไม โอ้มันรออย่างนี้เองเข้าใจแล้วทำไมเข้าใจแล้วทำไม โคตรไวเลย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวป้าดึงไปป้าดึงป้าดึงป้าดึงป้าไปดึงดิเฮ้ย กระทืบเด็กกระทืบเด็ก ดึงเลยไม่ต้องรอแเยอะ อันตี ถ้าผลนี่มันนะคุณหมดนี่มันมาก เอาจริงเกมนี้ถ้าเกิดว่าดูถ้าเกิดว่าคนดูการ์ตูนอาจจะมันแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ดูการ์ตูนนะมันจะเฉยๆกับเกมเนี้ย ที่คุณนโมคุณนโมเขาบอกก็เล่นได้แต่เขาก็เฉยๆคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเคยดูมันจะเพิ่มความสนุกมากขึ้นคุณผู้ชมเกมเนี้ย เราไปดึงธงก่อนไปดึงธงก่อนจะชนะ ไอ้ใครมันมากวนนักหนากูไม่ได้นะจ๊ะ ไอ้นี่นี่เอไอ้ ไปดึงธงก่อนไปดึงธงก่อน ใครปล่อยให้มันดึงธงได้วะ มาแล้วมันมาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัว ดึงได้แล้วหนึ่งการดึงได้แล้วหนึ่งการ หวดไปหวดไป ไอ้นี่หนีได้ อันตีไปหนึ่งที ชนะคุณผู้ชม
すっかり酔いが覚めたぜ。
ง่ายมากคุณผู้ชม ตีเราถึงจนกว่าจะถึงในเรื่องของบาร์กี้ที่เราเล็งไว้นะ โอเคได้เพชร ต้องทำให้ตรงให้มันเนี่ยต้องทำให้มันหมดตรงเนี้ยถึงจะได้เพชรมาที่มันง่ายคุณผู้ชม ถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งง่าย โอเคเรื่องโซโลปลดล็อกแล้ว แล้วชื่อยาวจัดเลย นี่ไงคุณผู้ชมเอ้ยยังไม่ถึง เนี่ยเรื่องบาร์กี้ก็อย่างนี้ละโอเคคุณผู้ชมไปต่อเลย เงื่อนไขการเคลียร์ เค โอ ศัตรูโอเค เค โอ ง่าย หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่ง please หนึ่งหนึ่ง โอเค
世界一の戦力を見せてやる。
ใช้แค่กระบองก็พอคุณผู้ชมตัวอย่างเงี้ย กระบองก็เกินพอแล้วแกอะ เฮ้ยเดี๋ยวมันอืดอยู่นะอืดอยู่นะ อ๋อมันมีไฟนี่หว่าไฟขึ้นรอบตัวมันว่าอยู่ทำไมตอนนั้นมันเจ็บขาดใจใจตายโอ้ฟ้าฟ้า ฟ้าหัวตายเรียบร้อยคุณผู้ชมง่าย คือถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ulti ใส่เนี่ยไอ้ ulti กับ skill แกมันทำให้มันมีไฟติดตัวคุณผู้ชมอ๋อก็ว่าทำไมตอนนั้นมันขาดใจตายอยู่หน้าเรา
すっかり酔いが覚めたぜ。
ที่แท้มีไฟติดตัวนี่ ชุบชุบอุ้ย คือเขาต้องการให้เราเคลียร์ด้วย skill ไม่ใช่เคลียร์ด้วยหมัดอ๋อ เร็วๆหน่อยเฮ้ยไม่อยากอ่านเรื่อง โอเคคุณผู้ชมมากกี้มาแล้ว ตัวที่เราอยากจะสู้ด้วย ตัวนี้เสร็จก็คือจบคลิปได้เลยคุณผู้ชม คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยคุณผู้ชมว่าจริงไม่ได้เร็วหรอกก็ช้าอยู่ แต่ว่ามันเป็นคลิปที่แบบเนื้อหามันน้อย เนื้อหาน้อยมาก แต่ว่าคลิปช้าอยู่
世界一の戦力を見せてやる。
เดี๋ยวเอาสองหนึ่งเหรอ เอาสองหนึ่งเหรอเนี่ย สองหนึ่งก็มาสองหนึ่งก็ไหวนะ ไปไปเลย เอามาตีไปอีก โอ้ยตะกามก็น่าจะเรียกได้ตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้ตายสองเลย เอาตายสองอ่ะ ชนะคุณผู้ชม
すっかり酔いが
ก็มันง่ายไปอ่ะอีกสักตาไม่แถมเป็นแถมแถมอะไรเงี้ย ได้เพชรอีกแล้วอ่ะ ไปที่มาไปสุ่มเลยว่ะผู้ชมไปสุ่ม ก็จะเป็นการแถมไม่ดีที่สุดผู้ชมถ้าเกิดเราไปสุ่มมันนะ อ๋อในเรื่องของไอตัวนี้ละ ต่อไปเราจะไปสุ่มผู้ชมเพราะน่าจะเป็นการแถมที่ดีที่สุดตอนนี้นะ กาชาโอเค ตรงที่เราสุ่มหมวดไหนดี อันนี้ก็มีแล้ว กาชาปกติอันนี้มีแล้วอีก อันนี้ก็มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้วอีก นี่ก็มีแล้ว มีแล้วเกือบทุกตัวแล้วอ่ะ ให้เอาอะไรอีกอ่ะ อ้าวของกากมาเลยของกากมาเลยไม่จำเป็นแล้ว ของกากมาเลย อยากได้ของกากอ่ะ
燃えてきた。
จี เอ็ม ของกากมาของกากมา จี เอ็ม มา คนแหละ จี เอ็ม เยี่ยม จี เอ็ม ดีมาก จี เอ็ม ของกากมาเลย จี เอ็ม นะนะของกากมาเหอะนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูว่าเกมมันเกลือขนาดไหน
よっしゃ、行くぞ。
อืม ของงั้นงั้นอ่ะอืม ข้ามผู้ชมเกลือ นั่นไง เดาถูกด้วยเอาของกากมาของกากมา เอาของกากมาก็ได้ดีก็ได้แล้วแต่เลย แต่ถ้าเกิดของกากก็เกมก็โดนด่าว่าเกมเกลือ ของดีก็นั่นแหละ อันนั้นนะตามตามนั้นนะคุณผู้ชมนะ เกมมันเกลือ ต้องเข้าใจกัน คลิปแรกคุณผู้ชมบาย